สวัสดีค่ะ เซลล์ฟองเบียร์ที่ปรึกษาการขายโตโยต้าสุวรรณภูมิสำนักงานใหญ่นะคะ วันนี้ฟองเบียร์จะพามารีวิวรถ HiLux Champ นะคะ แต่งสไตล์ Camping นะคะ ราคารถอยู่ที่ 597,000 เป็นสีขาวนะคะ ตัวท็อปเกียร์ออโต้เลยนะคะ ไฟหน้า LED นะคะ มาพร้อมไฟส่องสว่างกลางวันค่ะ เพิ่มการมองเห็นได้ชัดเจนมากขึ้นค่ะ กันชนหน้านะคะ ดีไซน์แยกประกอบแบบ 3 ชิ้นนะคะ 1 2 3 เพื่อให้สะดวกในการซ่อมบำรุงและการดูแล ลดค่าใช้จ่ายลงค่ะ เวลาที่เกิดอุบัติเหตุการเฉี่ยวชนหรืออะไรสามารถแยกชิ้นได้นะคะ ด้านข้าง อันนี้ตกแต่งบันไดข้างเพิ่มเติมทำให้การใช้งานได้คล่องตัวมากขึ้น ขึ้นลงได้ง่ายขึ้นค่ะ มาพร้อมล้อกระทะขอบ 14 นะคะ สามารถตกแต่งเพิ่มเติมได้ค่ะ ฟองเบียร์จะพามาชมภายในนะคะ ภายในห้องโดยสารกว้างขวางเข้าออกสะดวกสบาย ด้านบน เหนือศีรษะก็คือสูงกว่าศีรษะเยอะมากค่ะ ดูแล้วคล่องตัวในการใช้งานพวงมาลัยเป็นแบบยูนิเทนนะคะ สามารถทำความสะอาดได้ง่าย แล้วก็ดูแลง่ายด้วยค่ะ ช่องเก็บของสัมภาระนะคะ ก็กว้างขวางนะคะ สามารถที่จะเก็บของกระจุกกระจิกได้ดีเลยค่ะ หน้าจอสามารถตกแต่งได้นะคะ สามารถใส่จอสัมผัสหรืออะไรได้หมดเลยค่ะ รองรับมาแล้วนะคะ ตัวนี้ก็จะมีช่องเก็บแก้ว 2 อันเลยค่ะ ตัวนี้เป็นตัวท็อปนะคะ ก็จะมีช่องเก็บสัมภาระตรงกลาง เป็นเกียร์ออโต้ เบาะก็เป็นเบาะหนัง ปรับพับแยกได้นะคะ คือโดยรวมแล้วคือดีมากค่ะ ฟองเบียร์จะพามาชมการใช้งานกระบะด้านท้ายนะคะ สามารถเปิดได้ 3 ทิศทาง ใช้งานแบบสะดวกสบายได้เลยค่ะ อย่างนี้นะคะ เราเปิดปุ๊บเราก็จับอย่างนี้นะคะ ลงมาอย่างนี้ได้เลยค่ะ ส่วนด้านข้างนะคะ ใช้งานเปิดง่ายเหมือนกันค่ะ ก็คืออย่างนี้เราก็สามารถที่จะเพิ่มความสะดวกสบายมากขึ้นในการเปิด 3 ด้าน ไม่ว่าจะเอารถจอดด้านซ้ายหรือด้านขวาก็สามารถที่จะเปิดฝั่งไหนก็ได้ เพราะสามารถเปิดได้ทั้งหมด 3 ทิศทางเลยค่ะ อันนี้มีโลบาร์นะคะ เพื่อช่วยในการรับน้ำหนักผูกของเวลาที่เราขนของเยอะๆสามารถจะผูกแล้วก็ทำให้ของไม่ปลิวได้นะคะ ส่วนตัวนี้เพิ่มแหลกหลังคาด้วยค่ะ แหลกหลังคามีกล่องใส่ของ เพิ่มสัมภาระเวลาที่เราไป Camping เราก็ไม่ต้องกลัวค่ะ เพราะเรามีกล่องใส่ของนะคะ สะดวกสบายมากค่ะ ฟองเบียร์มีแคมเปญพิเศษมาให้ทุกคนนะคะ ถ้าเป็นลูกค้าเก่าโตโยต้าหรือลูกค้าต่างค่ายสามารถดาวน์ 5% โดยที่ไม่ต้องใช้คนค้ำนะคะ หรือลูกค้าท่านไหนอยากแต่งเหมือนที่เราแต่งโชว์นี้นะคะ สามารถเอามารวมกับยอดจัดในราคารถ แล้วก็เป็นเปอร์เซ็นต์ดาวน์ได้เลยนะคะ ดาวน์ขั้นต่ำที่ 5% ไม่ต้องใช้คนค้ำนะคะ และที่สำคัญผ่อนได้ยาวนานถึง 108 งวดค่ะ เหมาะสำหรับคนที่อยากผ่อนน้อยๆ แล้วผ่อนยาวๆนะคะ รถสามารถนำไปดัดแปลงได้หลายๆแบบ และก็รองรับในหลายๆธุรกิจนะคะ ดอกเบี้ยพิเศษอยู่ที่ 1.55% สำหรับกลุ่มลูกค้าประกอบการเกี่ยวกับด้านการขนส่งนะคะ ถ้าท่านไหนสนใจสามารถติดต่อได้ที่เพจฟองเบียร์นะคะโตโยต้าสุวรรณภูมิ รถใหม่ป้ายแดง by เซลฟองเบียร์นะคะ หรือ ID Line เป็น beer.toyota นะคะ และขอฝากเบอร์โทรไว้ด้วยนะคะ 0917180142 นะคะ สนใจติดต่อได้เลยค่ะ วันนี้เบียร์ขอจบเพียงเท่านี้นะคะ สวัสดีค่ะ